เราลองไปดูที่อคัญญสูตรนะ และเราจะรู้เลยว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยนะ เป็นศาสนาที่ไม่มีวันหายไปจากโลก เป็นศาสนาคู่โลกจำไว้เลย เพราะพราหมณ์เนี่ยเส้นทางสู่การเป็นพราหมณ์จะนำไปสู่การเป็นพรหม นะคะ แล้วในถึงวันที่วันที่ทำไมโลกแตกพระอาทิตย์ดวงที่เจ็ดขึ้นแล้วโลกแตกสลายนะ โลกเนี่ยแตกเลยนะคะ วันที่โลกเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ พรหมที่อภัสราพรหมนี่แหละค่ะ จะลงมานะคะ แล้วก็มากินง้วนดิน พอมากินง้วนดินแล้วทำไมคะ ร่างกายก็ที่ละเอียดเนี่ยก็กลับกลายเป็นที่กายหยาบ แล้วก็กินอาหารจากอาหารทิพย์ก็กินอาหารที่เป็นอาหารหยาบนะคะ อันนี้คือความเชื่อจุดกำเนิดมนุษย์ นะคะกำเนิดมนุษย์ตาม วิธี กำเนิดมนุษย์ตามความเชื่อของพุทธศาสนา เห็นไหมคะคัมภีร์พราหมณ์ก็ถูกรักษาไว้โดยพรหมค่ะ ที่มากินง้วนดินนั่นแหละ พอพรหมมากินง้วนดินศาสนาแรกที่เกิดขึ้นคือศาสนาอะไรล่ะพวกเราคิดว่าศาสนาอะไร ก็ศาสนาพราหมณ์ ถูกไหม หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงอุบัติเพื่อต่อยอดเป็นอย่างเงี้ยวนๆไป เพราะฉะนั้นพราหมณ์ไม่มีวันหายเพราะนั้น เราไปปฏิเสธพราหมณ์ไม่ได้เลย วิถีพราหมณ์มีมาก่อนศาสนาอื่นเยอะแยะ ศาสนาอื่นเกิดที่หลังพราหมณ์หมด แล้วไปศึกษาดูดีๆนะ วัฒนธรรมประเพณีมาหมด ก่อนจะแต่งงานพ่อแม่จะให้บวชมาจากไหนมาจากพราหมณ์อีก พราหมณ์อีกนะคะ พราหมณ์เนี่ยเวลาก่อนจะแต่งงานเนี่ยเขาจะต้องเข้าบวชนะคะบวชเป็นพราหมณ์ โกนหัวนุ่งห่มเป็นพราหมณ์ แล้วก็ รักษาศีลของพราหมณ์เป็นเวลาเป็นเดือนๆนะก่อนจะบวช ก่อนจะแต่งนะคะ ปัจจุบันนี้เด็กสมัยใหม่เขาทำงานทำการกันเขาไม่สามารถบวชเป็นเดือนๆได้ เขาก็บวชเช้าบ่ายสึกแล้วก็แต่งงานนะพิธีที่พระพุทธเจ้าปฏิเสธอีกพิธีกรรมที่ปฏิเสธคือพิธีบูชาไฟ นะคะก็ปฏิเสธนะคะแต่การบูชา การบูชานะคะที่เป็นการบูชา ตามสมควรเรียกว่า บูชาด้วยอมิสบูชา และปฏิบัติบูชาแล้วก็บูชาบุคคลที่ควรบูชาบูชาจะปูชนียานัง นะคะบูชาบุคคลที่ควรบูชา ไม่ใช่บูชาด้วยไฟ นะแต่บูชาด้วยอะไรล่ะถ้าเป็นพ่อแม่ก็ปฏิบัติด้วย ข้าวน้ำนวดเฟ้นขนมรักษา โรคภัยยามเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็พาพ่อแม่ที่สุดแห่งการปฏิบัติพ่อแม่ปฏิบัติพ่อแม่ตอบแทนพระคุณ ก็คือการที่ทำให้พ่อแม่ได้ถึง ทานศีลภาวนานะคะเห็นไหมพระพุทธเจ้าต่อยอดอีกแล้ว